สวัสดี FC ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แบบชาวบ้านชาวบ้าน หรือแบบบ้านบ้าน ทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำพระคณาจารย์ เกจิดังในอดีต อีกหนึ่งรูปที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง ได้แก่ หลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พระพุทธทรงครุฑเนื้อทองฝาบาท เป็นพิมพ์ย้อนยุคที่ออกแบบได้สวยงาม เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง นักสะสมแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่ควรมองข้าม เพราะปัจจุบันยังพอหาได้ แต่ในอนาคต ก็คงต้องหายากตามกาลเวลา และราคาก็จะขยับไปตามกาลเวลาเช่นเดียวกัน หลวงพ่อโบ้ยพิมพ์นี้ เอาแบบมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับข้าราชการทุกเหล่า ต่างคนต่างสอดแสวงหา พระพุทธพิมพ์ทรงครุฑมาไว้บูชา ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ